หุงข้าวญี่ปุ่นยังไงให้ข้าวญี่ปุ่นกระเด็นกระดอนเต็มบ้านเลย
ยอนผู้เชียร์ให้ออกตัวเล็กๆ
กินหมดนะถ้าเรากินหมดเขาก็ต้องไม่โกรธเราสิ สวัสดีค่ะศิตา SITA Set ข่าววันนี้ศิตามีนัดไปเลือกชุดกับแบรนด์ Le Coq Sportif นะคะ ที่ไว้ใช้ถ่ายรายการ วันนี้ก่อนออกจากบ้านก็เลยจะมาให้ทุกคนได้ดูก่อนว่า รีบขนาดนี้ศิตากินอะไรก่อนออกจากบ้านบ้าง จะเป็นการกินที่รวดเร็วขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราให้ไปดู outfit ของเราวันนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
Hold on.
I can't hear anything.
I'm trying to, like, it's just, I'm trying to catch the.
Hopped on a plane to Pennsylvania.
สำหรับ outfit ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงตัวนี้เลย เพราะว่าจะใช้ใส่ในการถ่ายรายการเนาะแล้วก็จะเป็น sport bra เพื่อที่ทำให้เราสะดวกต่อการเลือกลองชุดเนาะและก็ ขาดไม่ได้ค่ะ สำหรับศิตาคือ ชอบมากอะไรที่ตัวโค้งๆใหญ่ๆ เราก็ต้องมีเสื้อคลุม กันโป๊นิดนึง นี่เลยเป็นเสื้อคลุมยีนคลุมไปก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็รองเท้าผ้าใบของ Le Coq Sportif นะคะ ใส่กันชิลๆสบายๆ มื้อเช้ารีบๆของศิตานะคะ วันนี้รีบจริงๆ เพราะว่าตื่นสายอย่างทุกทีทุกวันแล้วก็รีบ แต่เรามีนัดเราก็ต้องรีบๆกิน ก็จะเป็นแบบ Yoghurt จริงๆศิตาจะทำกรีก Yoghurt กินเองนะคะ ไม่ได้ค่อยซื้อ Yoghurt แบบข้างนอกกินแต่เนี้ยเป็นแบบ Yoghurt ที่เหลือติดตู้เย็นไว้ก็เลยแบบอะไรก็ได้หยิบได้ก็จะเอามากินเลย แล้วก็เป็นกราโนล่าอย่างเงี้ย แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ที่มีเราลื้อเอาจากในตู้เย็นได้เลย แต่ถ้ากินกับกรีก Yoghurt อ่ะจริงๆมันจะอร่อยกว่ามากมากๆๆๆๆที่สุดเลยคือศิตาชอบทำกินเองมาก เพราะเวลาไปหาซื้ออะทุกคนมันแบบ มันไม่ถูกใจอ่ะกรีก Yoghurt เนื้อมันไม่แน่นอ่ะ ที่เขาแบบมีขายตามท้องตลาดมันแบบมันไม่แน่นแบบว่าอย่างที่ศิตาชอบกินอ่ะ ก็เลยทำเองซะเลย ทำกินเองมาเป็นแบบว่าแบบเป็นปีๆแล้วอ่ะชอบมากๆกรีก Yoghurt เนี่ย อันนี้เราก็จะเป็นมื้อเช้าแบบเร่งสุดจี๊ดสุดจ้าด Yoghurt ผลไม้มีอะไรก็ยัดลงไปจ้า เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบกินของข้างนอกด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนอกบ้าน ก็ด้วยแหละที่ว่าคุณหมอสั่งว่าให้เรากินอะไรที่แบบ ครบถ้วน5หมู่มีประโยชน์อะไรที่แบบควรกินอะไรไม่ควรกินจะมีผลต่อร่างกายเราอะไรยังไงอะไรเงี้ย เอานี่เห็นปะขนาดมีกรรไกรให้ตัดยังตัดไม่ออกเลยศิตาเป็นคนที่จะแกะของเองไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ในการแกะ ไม่หกก็ขาดก็ตกบ้างแหละเหมือนคลิปที่แล้วอะ หุงข้าวญี่ปุ่นยังไงให้ข้าวญี่ปุ่นกระเด็นกระดอนเต็มบ้านเลย กระจุยเลยอะ เราก็จะใส่ไปนะอะไรที่เราอยากกินแล้วก็ใส่ไป คือจริงๆในนี้ค่ะในกราโนล่าของ Kellogg อ่ะเขาก็จะมีพวกผลไม้ธัญพืชเนี้ยศิตาเลือกกินเป็นรสนี้นะคะชอบมากอร่อยมาก ซึ่งจริงๆแล้วมันกินแค่นี้กับ Yoghurt ก็อิ่มท้องแล้วแต่ศิตารู้สึกว่าอยากได้ option แน่นๆวันนี้เพราะว่าไม่รู้เลยว่าจะต้องไปฝ่ารถติดขนาดไหนก็เลยขอเป็นผลไม้เสริม อันนี้อะโวคาโดเหลือครึ่งลูกแอบผ่าไว้กินตั้งแต่เมื่อวานนี้ เราก็เอามา กินกันตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปซื้อผลไม้เพิ่มมันผลไม้หมดแล้ว เสียงดังหน่อยนะเพราะว่าพี่เยื้องเยื้องบ้านเราพี่เขากำลังแต่งเติมบ้านกันนะคะ
Blow me out like a broken flag. Oh, I can work it out for me. No, we gotta know your name. No, we gotta know ya, know ya, yeah. Broken flag. Oh, I can work it out for me. No, we gotta know.
สตรอเบอรี่ก็จะหมดแล้วไม่ได้ไปซื้อเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะให้ตาชอบกินสตรอเบอรี่สดมากกว่าแต่ว่า มันหมดก็เลยต้องกินสตรอเบอรี่แช่แข็งไปก่อนนะคะ เป็นคนที่ชอบตระกูลผลไม้ตระกูล Berry มากทุกอย่างที่เป็น Berry สตรอเบอรี่อะไรก็ได้อ่ะ เรากินได้หมดเลยเราชอบมากเรารู้สึกกินแล้วแบบมันสดชื่นมันมีชีวิตชีวาคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าชอบมาก ดูกินตรงนี้ล่ะ
Broken flag. Oh, I can work it out for me. No, we gotta know your name. No, we gotta know ya, know ya, yeah. I don't feel the best that we can say. Oh, I get when we don't play. Couldn't anybody reach you now? Broken flag. Oh, I can work it out for me. No, we gotta know your name. No, we gotta know your name.
This that jam that you bumping in the car on the radio. Friends so disgusted, wonder how the hell they play it though. Secretly, you know they're gonna save it to their playlist. Dance to it alone and claim they hate it.
Man, I hate that.
Later be the one to say I like when they were nameless. Like I was listening before they were famous.
Sure.
Ain't it funny all the years you gotta put into the struggle, and it's just so you can try to entertain us. Waiting for them summertime sick radio hits when we bounce with our
เท่ดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ ไปลองก่อน
เนี่ยเราก็เท่แบบเขาได้เนี่ย
เขาน่ารัก อันนี้ต้องใส่กับอะไรใส่กับอันนี้
เดี๋ยวมาดูนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไอเนี้ย หนีบไอนี้ขึ้นไป
They made a radio song, knowing that we'll sing along when we hear it on. They made a radio song, knowing that we'll sing along, we'll sing along.
เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกิน <laughs> ไปดูกันว่ากินอะไร
For your dreams, but it ain't easy. Break on the scene, living life so freely. All you wanna do is make the top, so you put in the lot and just hoping they like what you.
หิวมากรถติดสุดท้ายไปไม่ถึงบ้านค่ะตอนแรกจะกลับกินข้าวบ้านใช่ไหม แต่แทนเชสเตอร์กิล หิวจนแบบท้องร้องจนแบบกืดๆแล้วก็ที่เลือกกินเชสเตอร์กิลเพราะว่าเขามีสิ่งนี้ค่ะ ไม่ใช่น้ำปลานะคะคนไม่ได้ชอบกินน้ำปลาแต่คนชอบกินพริกค่ะพริกที่เชสเตอร์กิลเขาอร่อยมากกินข้าวก่อนนะหิวหิวมากหิวใจขาดเลย เขาจะโกรธเราไหมเขาจะโกรธเราไหม
เขาไม่เห็นเหมือนกัน
บอกว่าแต่เรากินหมดนะถ้าเรากินหมดเขาก็ต้องไม่โกรธเราสิ
I'm making them summertime sick. Radio hits, have you bounce with your friends like this? Hit the beach with the sun on your back and our tunes all lit. Grateful that this how you live. Time and money just to play it at a festival. Listen in the car at a party, show your friends it's the best of all. Get the aux cord out the way, you know what's getting played. Hit the play, I spin every day. 'Cause I made a radio song, knowing that we'll sing along when we hear it on. They made a radio song, knowing that we'll sing along.
อิ่มแล้วเรียบร้อยสบายท้องมากค่ะตอนนี้ พร้อมเดินทางต่อได้กลับถึงบ้านแน่นอนอยู่รอดปลอดภัยและไม่ต้องแขวนท้องรออะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเพราะว่าเราฝ่ารถติดกันมาสรุปไม่ถึงบ้านเราก็ต้องแวะห้างกินข้าวกันก่อน เพราะว่าข้างนอกคือแบบโอ้โหฝ่าฟันกันเยอะมากวันนี้นะคะศิตาไปเลือกชุดกับแบรนด์ Le Coq Sportif เนี่ยมา2ชุดด้วยกันเลยเป็นชุดที่ไว้ใส่เล่นลองบอร์ดนะคะก่อนเข้าสตูดิโอแล้วก็ชุดที่ไว้ใช้สัมภาษณ์ด้วยจะเป็น tracksuit เท่ๆเก๋ๆเดี๋ยวศิตาจะเก็บภาพ outfit วันนั้นมาฝากทุกคนแล้วกันค่ะว่าชุดของ Le Coq Sportif เวลาใส่แล้วสวยขนาดไหนเท่ขนาดไหนสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เนาะอยากให้ทำคลิปแบบไหนบอกกันได้เลยเดี๋ยวจัดให้เอาเป็นว่า ตอนนี้ไปแล้วไม่ไหวต้องไปฝ่ารถติดกลับบ้านอีกเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
Along.